What? กำลังเดินทางมาค่ะ มาเลยค่ะ เฮ้ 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 ข้างหลังมาเร็ว ข้างหลัง ข้าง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 มาด้วย ปรบมือได้ไหม เฮ้ Come on, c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 ome on, เฮ้ เฮ้ รอรอลุ้นในใจอยู่นะยังมัวมองกันอย่างนั้นยังไงอยู่จะลีลองลีลาอีกนานหรือเปล่า จะมาอีมาออเมื่อไรอยู่ใจมัวพึมพำอยู่อย่างนั้นจะบ้าตายเมื่อไรกันเมื่อไรจะพูดออกมา อยากจะฟังคำคำคำหมดหากรักรักกันเข้ามาได้เลยอย่าช้าช้าเลยจะฟังให้ชื่นใจ อยากได้ยินคำคำคำหมดจะหากรักรักกันเข้ามาใกล้ๆและบอกรักรักกันแค่สักคำ ใจเธอชวนแล้วโชว์ให้ชัดแต่จริงจริงเธอก็งัดไปเลยทำบุญทำเบิร์นอีกนานหรือเปล่า จะมาอีมาเอาอะไรอยู่จ้ะยังมัวพึมพำอยู่อย่างนั้นจะบ้าตายรายการเมื่อไรจะพูดออกมา อยากจะฟังคำคำคำหมดรักรักกันพูดมาได้เลยอย่าช้าช้าเลยจะฟังให้ชื่นใจ อยากได้ยินคำคำคำหมดหากรักรักกันเข้ามาใกล้ๆบอกรักรักกันแค่สักคำโอ้โหเอวดีมากชุบชุบไปเอามือสลับได้ไหมคะ เอ้ย มาเลย มา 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 อ่ะ ขอบคุณค่ะ เรารู้ดีคิดยังไงคิดอะไรใจไม่ต้องการ อยู่รอตั้งนานคิดอะไรพูดอย่างนั้นคิดอย่างนั้นพูดสักครั้งมามามา ข้าวข้าวข้าวมอจะหากรักรักกันเข้ามาได้เลยอย่าช้าช้าเลยจะฟังให้ชื่นใจ อยากได้ยินข้าวข้าวข้าวมอจะหากรักรักกันเข้ามาใกล้ๆแล้วบอกรักไม่เชื่อเต้นไม่เป็นอ่ะอ้าว one two three Come come on รักรักกันพูดมาได้เลยอย่าช้าช้าเลยจะฟังให้ชื่นใจโอ้เอวน่ารักมาก Come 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 on หากรักรักกันพูดมาใกล้ๆอย่าบอกรักรักกันให้ช้า come ค่ะเต้นอย่างนี้นะคะลูกถามหาแน่ๆเลยนะคะ อ่า Come on come on come come on come on come on อ่า เฮ้ย แหมข้างหลังทำเป็นทำเป็นซ่าซุกซิกซัก บอกบอกเดินมาเดินก้าวมาแค่คนเดียวเองเนาะ อู้อะไรก็ไม่รู้ เหนื่อยไหมคะ หนูว่าเหนื่อย เปล่ายังไม่เหนื่อยหรอกแต่ว่าเขาให้ร้องคนละสองเพลง นะคะต่อไปเราจะมีอีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะคะเรา import มาจากนครศรีธรรมราชเลยนะคะ สำหรับหนุ่มคนนี้ค่ะเขามีสรรพคุณมากมายหลายอย่างให้ทุกคนได้ทราบดี ถ้าอยากจะทราบว่าสรรพคุณของเขาเป็นยังไงบ้างเชิญชมกับ Bright เอฟ เก้า ค่ะ